ตัดหญ้าหน้าบ้านจ้ามื้อนี้ หญ้าหน้าบ้านรกมาก ผู้ตัดก็ตัดได้หลายละ ใกล้แล้วละ เบิ่งทางนี่ฮกบักคัก แล้วบ่ เอาบ่ ฮะ เอาบ่ เอาบ่ เอาบ่
ฮะ
เอาบ่
มา ปะ เร็วๆ มา
บ่แม่น สิขายข้าวโพดกับบักถั่วให้ เอาบ่ ตัดหญ้าหน้าบ้านจ้ะ ฮกฮก หน้าฝน พู้น แต่ว่าฝั่งทางนี้ก็ฮก ต้นบักตาล เบิ่งแหน่บักตาลสุก พู้น เบิ่งแหน่ หล่นเต็มเลย เต็มถนน เอ้ย ถิ่มหล่นฮอดกลางถนน มันหน้าฝนเนาะพี่น้อง มันก็หล่น เก็บออกจากถนนก่อน จะหก ได้แล้วบ่ ปาโธ่ ทางนี้ ทางนี้สะอาดเรียบร้อยแล้ว ทางพุ้นยังหกอยู่คือเก่า พุ้น พุ้น ทางพุ้น ทางพุ้น ฝั่งทางพุ้นยังทันได้ตัดอยู่ เลยต้องตัดเลย กกไฟไปเด้อ เอ้ย เสาไฟไปเด้อ พร้อมลำโพงน้อยคู่ใจ ก่อนสิเฮ็ดหยัง เออ ดีตัวละ เครื่องตัดหญ้านะ แบตเป็นตาเบิดเร็วบ่ล่ะ
<laughs>
พุ่นน่ะตัดอีกจนสุดพุ่น สุดเสาไฟนี่ ฝากหยังบ่ ฮะ ฝากหยังบ่ ฝากหยังบ่
ฝากอิหยัง
เอาบ่
บ่ดอกครับ บ่นักเลงครับบ่เอาดอก
เอาบ่
เอาอยู่ แสงโสมจักแบรนด์เอาอยู่
แสงโสมคือหยัง